นี่คือผู้หญิงเพียงคนเดียวที่เข้าถึงชนเผ่าเซนติเนลและทำให้พวกเขาวางธนูลงได้ ถ้าพูดถึงเกาะนอร์ทเซนติเนลหรือเซนติเนลเหนือ หลายๆคนคงรู้จักกันดีนะครับว่ามันคือเกาะต้องห้ามที่รัฐบาลอินเดียออกกฎไม่ให้ใครก็ตามเข้าไปใกล้บริเวณเกาะแห่งนี้เด็ดขาด เพราะบนเกาะแห่งนี้มีชาวเซนติเนลที่อาศัยบนเกาะอย่างโดดเดี่ยวมานานกว่า หกหมื่น ปี เชื่อกันว่าพวกเขาเป็นทายาทสายตรงของมนุษย์ในยุคแรกๆจากทวีปแอฟริกาและที่สำคัญก็คือพวกเขาไม่เคยติดต่อกับโลกภายนอกเลย ถึงแม้จะมีผู้ที่พยายามจะเข้าไปในเกาะแห่งนี้ แต่ทุกรายก็ถูกขับไล่ด้วยธนูของพวกเขา และบางรายถึงกับไม่รอดกลับมาก็มีครับ แต่ถ้าหากเราย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำในสิ่งที่แทบเป็นไปไม่ได้มาก่อน เพราะเธอสามารถเข้าถึงชาวเซนติเนลโดยทำให้พวกเขาวางธนูลงได้ มาดูมาลาจัตโตปาธิยัย นักเขียนสาวชาวอินเดียผู้ที่นำคณะเดินทางของเธอเดินทางไปเยือนยังเกาะเซนติเนล โดยมีเป้าหมายหลักก็คือการเปิดเผยชีวิตของชนเผ่าที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวและอันตรายที่สุดในโลกว่าเป็นยังไง หนึ่งในบทสัมภาษณ์ของเธอในภายหลังระบุว่าตลอด หก ปีที่ฉันได้ทำการวิจัยกับชนเผ่าในอันดามันกลุ่มนี้ พวกเขาไม่เคยที่จะก้าวร้าวใส่ฉัน พวกเขาอาจจะล้าหลังในด้านเทคโนโลยี แต่ในทางสังคม พวกเขากลับล้ำหน้าเราไปแล้วชนเผ่าเซนติเนลเป็นส่วนหนึ่งของชาวอันดามัน ซึ่งนั่นรวมถึงชนเผ่าอื่นๆ อย่างออนเก ชอมเพน และจารวา ถึงแม้ว่าพวกเขาจะอาศัยอยู่ในบริเวณเกาะที่ไม่ห่างกันมาก แต่การติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอกกลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ ตัวอย่างเช่น ชนเผ่าจารวา ที่รู้จักกันดีว่าเป็นหนึ่งในชนเผ่าที่มีอารยธรรมมากที่สุด ในขณะที่ชนเผ่าเซนติเนลก็ถูกจัดให้เป็นชนเผ่าที่โดดเดี่ยวและอันตรายที่สุด จริงๆแล้วตั้งแต่ที่มาดูมาลาอายุได้ สิบสอง ปีเธอตัดสินใจที่จะไปพบชนเผ่าเหล่านี้สักครั้งในชีวิต และหลังจากที่เรียนจบชั้นมัธยมศึกษา เธอก็เข้าศึกษาต่อในสาขามนุษยวิทยาที่มหาวิทยาลัยโกลกาตา ซึ่งถือเป็นใบเบิกทางสู่การเดินทางไปหาชนเผ่าออนเก หนึ่งในชนเผ่าบนหมู่เกาะอันดามัน แต่สิ่งที่ทำให้มาดูมาลาเป็นที่รู้จักก็คือ เธอเป็นคนแรกที่สามารถติดต่อกับชนเผ่าเซนติเนลได้สำเร็จ และเคล็ดลับของเธอก็คือมะพร้าว ทันทีที่เรือของเธอไปถึงอาณาเขตของชาวเซนติเนล ทุกคนในทีมของเธอก็เริ่มโยนมะพร้าวออกไปเพื่อแสดงว่าพวกเขามาอย่างสันติ ซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานมากที่ชาวเซนติเนลเข้ามาใกล้และเริ่มเก็บมะพร้าวที่อยู่ในน้ำ หลังจากนั้นมาดูมาลาก็ได้โยนมะพร้าวให้ชนเผ่ามากขึ้น จนเธอสามารถลงไปอยู่ในน้ำและใกล้ชิดกับพวกเขาได้ หลังจากนั้นไม่นานมาดูมาลาก็ได้เดินทางกลับไปหาชาวเซนติเนลอีกครั้งและครั้งนี้พวกเขาดูกระตือรือร้นมากขึ้น บางคนก็ถึงกับปีนขึ้นมาบนเรือเพื่อเก็บมะพร้าวเลยก็มีครับ จนถึงปัจจุบันนี้เธอคือหนึ่งในไม่กี่คนที่ประสบความสำเร็จในการติดต่อกับชาวเซนติเนล หลายคนเชื่อว่าความเป็นผู้หญิงของเธอคือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในครั้งนี้ เรื่องราวของมาดูมาลากับชนเผ่าในอันดามันยังมีอีกมากครับ อย่างเช่น ในปีเดียวกันนั่นเอง เธอคือผู้หญิงคนแรกจากโลกภายนอกที่มีโอกาสเดินทางไปหาชนเผ่าจารวา และเพื่อไม่ให้ชาวจารวาต้องหวาดกลัวในครั้งแรกที่พบกัน เธอเพียงแค่ยืนอยู่บนเรือเท่านั้น แต่หลังจากที่ผู้หญิงจากชนเผ่ามาเห็นเธอเข้า พวกเธอก็ตะโกนเป็นภาษาถิ่นที่แปลได้ว่า เพื่อนมาที่นี่ ชนเผ่าบางคนเริ่มเต้นรำเพื่อแสดงให้เห็นว่า พวกเธอรู้สึกดีที่เห็นผู้หญิงมาด้วย หลังจากนั้นชนเผ่าผู้หญิงก็เข้ามาใกล้เธอและเริ่มตรวจสอบผิวและผมของเธอเพื่อแสดงความเป็นมิตร มาดูมาลาแสดงท่าทีเขินอายจนทำให้ชนเผ่ารู้สึกดีกับเธอเอามากๆ ชาวจารวาเป็นหนึ่งในชนเผ่าที่เป็นมิตรที่สุด พวกผู้หญิงยอมรับมาดูมาลาอย่างรวดเร็ว หรือแม้แต่ปล่อยให้เธออุ้มเด็กๆ และช่วยเหลืองานบางอย่างได้ เธอเป็นเพียงคนเดียวที่ได้รับเชิญให้เข้าไปในกระท่อมของชนเผ่า หรือแม้แต่ได้รับการแบ่งปันอาหารให้ และมาดูมาลายังกลายเป็นหมอของชนเผ่าที่ช่วยรักษาอาการบาดเจ็บให้กับพวกเขาอีกด้วย ถึงแม้ว่าผลงานของมาดูมาลาจะดูน่าอัศจรรย์ แต่เธอไม่เคยได้รับการยกย่องใดๆครับ เพราะปัจจุบันมาดูมาลาเองต้องนั่งทำงานด้านเอกสารให้กับทางรัฐบาล และน้อยคนนักจะรู้จักความจริงที่ว่า เธอเป็นเพียงไม่กี่คนจากโลกภายนอกที่เคยติดต่อกับชนเผ่าที่โดดเดี่ยวเหล่านี้อย่างเป็นมิตร โดยที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน